โกคนเดิมพร้อมกับสาระดีๆมาฝากเช่นเคย สิบ สรรพคุณของกระชายขาว จากผลวิจัยในหลอดทดลอง พบว่ากระชายขาวมีสารยับยั้งการเจริญเติบโตเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ กระชายขาวมีสรรพคุณต้านอาการหวัด แก้วิงเวียนศีรษะ ลดไขมันในเส้นเลือดได้ สารสกัดจากกระชายขาว ช่วยต้านอนุมูลอิสระและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สารสกัดจากกระชายขาว ช่วยเพิ่มสมรรถนะทางเพศชายได้อีกด้วย สารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ในการต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ อันเป็นเหตุของโรคกระเพาะอาหารและช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารอีกด้วย กระชายขาวมีสรรพคุณช่วยลดอาการเหงือกอักเสบหรือมีแผลในช่องปาก โดยนำกระชายขาวทุบให้ละเอียดนำไปต้มใช้บ้วนปาก กระชายขาวสามารถช่วยในการขับสารพิษออกจากตับได้อีกด้วย กระชายขาวมีฤทธิ์ในการแก้อาการท้องร่วง ท้องเสีย นำส่วนเหง้าไปย่าง แล้วตำอย่างละเอียดผสมกับน้ำปูนใสแล้วคั้นดื่ม กระชายขาวมีสรรพคุณช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้อีกด้วย และกระชายขาวยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ ถึงแม้ว่ากระชายขาวจะมีสรรพคุณมากมาย แต่ก็ควรระวังในการรับประทานด้วย เพราะทุกสิ่งอย่างมีคุณมันก็ย่อมมีโทษในตัวของมันเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม ทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ